สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่ Siamsport Halftime Special วันสงกรานต์นะฮะ วันนี้อยู่กับเราสองคนที่น่าจะหล่อที่สุดไหม
ถูกต้องเพราะว่าสองคนที่หล่อน้อยกว่าไม่อยู่แล้ว
เออ ใช่นะฮะอยู่กับเราปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
<laughs> ขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนานะครับผม
ครับผม หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในช่วงสงกรานต์วันนี้นะครับ จะคุยประเด็นเรื่องของ Hall of Fame
หอเกียรติยศ
ใช่นะครับ ซึ่งของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขามีประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงประจำปี สองพันยี่สิบสาม
อืม
มาทั้งหมด สิบห้า คน
แต่เหมือนเขาจะเพิ่งมีมาทำในช่วงหลังๆนี่เองเนาะ
คือจัดมา สอง ปีแล้ว
เออ
ปีนี้ปีที่ สามเดี๋ยวมาดูกันว่า
ครับ
สิบห้า คนเนี่ยมีใครกันบ้าง และคิดว่าใครมีโอกาสเข้ามากที่สุดนะฮะ
เอ
แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนเลยครับเริ่มจากนี่เลย
อ นี่ครับเริ่มต้นที่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้นะครับนี่
โอ้โห
<laughs> ฝากไว้ด้วยครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผมนี
ครับผมอขอคำว่าหอเกียรติยศ
่ หอเกียรติยศนี่ฝากลูกเอื้อนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ
อืม
K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยครับบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K-Pass มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากเจลีกด้วยนะครับ มอบโอกาสสุดล้ำค่านะฮะพา สี่ นักเตะยอดเยี่ยมจากการแข่งขันฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีเจลีก Youth Challenge Thailand นะครับ บินลัดฟ้าไปทำกิจกรรมเจลีก Young Star Challenge ที่ญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมษายนนี้นะครับ เปิดประสบการณ์ชมฟุตบอลเจลีกเชียร์เจธนาทิพย์แบบติดขอบสนามนะครับ ในแมตช์คาวาซากิฟอนตาเล่เจอกับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับทำ challenge สุดหินในถิ่นซามูไรกับเหล่านักเตะเยาวชนญี่ปุ่นด้วยนำทีมโดย สอง อินฟูชื่อดังสายกีฬามีกิฟจังนะฮะวริยานาวีปัญญาธรรมเจ้าของเพจแคนดิดคิดนะฮะแล้วก็มีน้องตูเต้นะครับตูดูบอลไทยนะครับภูริพัฒน์วงรัตนเพชรนั่นเองนะครับรอติดตามชมวิดีโอคอนเทนต์สุดพิเศษทั้ง สี่ ตอนได้ทางทุกช่องทางของ Siamsport ได้เลยจ้า
ครับผม
นะอ่ะไปเกริ่นนำกันก่อนดีกว่าว่า Hall of Fame นี่มันคืออะไรนะครับก็
ครับ
Hall of Fame ก็คือหอเกียรติยศนะครับซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเริ่มจัดตั้งหอเกียรติยศหรือว่า Hall of Fame มาตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ปีแรกเนี่ยมี สอง คนที่เข้ามาแบบอัตโนมัติก่อนเลย ก็คือเธียร์รี่ อองรีกับอลันเชียเรอร์
อืม ครับ
และจากนั้นเปิดโหวตตามเข้ามาอีก หก คนได้แก่เดวิดเบคแฮม เดนิสเบิร์กแคมป์ เอริกคันโตนา สตีเวนเจอราร์ด รอยคีน แล้วก็แฟรงค์ลัมพาร์ด ระดับตำนานทั้งนั้น
อืม
แล้วก็ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง คนที่เข้ามาอัตโนมัติได้แก่วิเอร่ากับรูนี่ อีก หก คนที่ถูกโหวตตามเข้ามาก็จะมีอาเกโร ดร็อกบา กองปานี ชไมเคิล พอลสโค แล้วก็เอียนไรท์ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาว่ามาแหวกนะ คนนี้ไม่ประกาศนักเตะ
อืม
auto ก่อน เป็นกุนซือนะครับ
ครับ นี่
ก็คืออาร์แซนเวนเกอร์กับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน สองกุนซือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของพรีเมียร์ลีกนะครับ
อืม
แล้วก็ในรายของนักเตะเนี่ยเขาบอกว่ามีการลดจำนวนผู้เข้าชิง
อ่า มันเยอะเกินไป
อ่าจาก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีนี้ลดผู้เข้าชิงเหลือ
อืม
สิบห้า คน แล้วก็ตอนที่รายการเทปนี้ on air ไปวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยจริงๆเขาปิดโหวตไปแล้วนะ
อ่า
แต่ว่าเขาจะประกาศคนเข้าสู่หอเกียรติยศอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ สาม พฤษภาคม เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าจะมีใครกันบ้าง ซึ่งในเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกเขาบอกว่าก็จะมีเพิ่มเข้ามา สาม คน
อืม
จาก สิบห้า คนนี้ไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะแต่เขาบอกไว้เบื้องต้น
อ๋อ เออเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็สิทธิ์ที่เปิดให้โหวตเนี่ยก็ให้แฟนบอลโหวตได้ไม่เกิน สาม คน
ครับ คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพอจัดทำนะ มีเริ่มการจัดตั้ง Hall of Fame ปุ๊บ แล้วโหยัดเข้าไปปีละหลายคนเนี่ย
อืม
เพราะว่าจริงๆ Hall of Fame มันควรมีมานานแล้ว
ใช่
แล้วก็ค่อยๆแบบทยอยปีละสองคน
อืม
ปีละคนสองคน แต่ว่าทีเนี้ยมันเพิ่งมาจัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องแบบยัดตำนานใส่เข้าไปก่อน
ก็สองปีแรกอะรวมกันแล้ว สิบหก คนเลยนะเพราะฉะนั้น
เออแล้วเดี๋ยวพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาทยอยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆลดจำนวนลง
อย่างปีนี้เริ่มลดแล้ว
เออ นะ เดี๋ยวอนาคตอาจจะแบบปีละคนสองคน
ใช่
นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าจะมีใครที่ถูกบรรจุเพิ่มบ้างในปีนี้นะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการคาดการณ์เพราะว่าเขาปิดโหวตไปแล้ว
อืม ใช่แต่คือ สิบห้า คนที่เราจะมาพูดเนี่ยคือคนที่เข้าชิงจริงๆนะ
ใช่ที่เข้าชิงเลยแล้วเดี๋ยวมา วิเคราะห์กันหน่อยว่าเอ้ยใครควรจะติดบ้าง
ครับ
ผู้รักษาประตูครับมีเสนอเข้ามาแบบเดี่ยวๆคนเดียวเลย
คนเดียว
ในตำแหน่งนี้ก็คือปีเตอร์เช็คนะครับเล่นให้กับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพี่แกเฝ้าเสาไป สี่ร้อยสี่สิบสาม นัดได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยนะครับแล้วก็ถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีก สี่ สมัยด้วย นอกจากนี้ครับจุดที่สำคัญเนี่ยคือเช็คคือผู้รักษาประตูที่ทำคลีนชีตต่อซีซั่น มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ นัดเมื่อปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า
อืม
เท่านั้นไม่พอครับเก็บคลีนชีตตลอดอาชีพนะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สองร้อยสอง นัดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกด้วย
ครับ
ก็คือแบบยืนหนึ่งอย่างไม่มีคู่แข่งมาจนถึงตอนนี้เลย
อืม
เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ สองร้อย คลีนชีตนี่โอ้โหระดับตำนานขึ้นแท่นเลย
คือ ดีเพียงพอที่จะเข้าได้อยู่แล้ว
ใช่
อยู่ที่ว่ามันจะเป็นปีนี้เลยหรือเปล่า คือถ้าเกิดแบบอ่าโหวตเข้ามา
<laughs>
หก คนเหมือน สอง ปีแรกเนี่ย
อืม
ผมว่ายังไงก็ติด เพราะใน
ใช่
list เนี้ยผู้รักษาประตูคนเดียวเลยแต่พอจำนวนการเข้ามันลดลงเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่แน่ไง
อ่ะต้องแบ่งนะเออต้องแย่งกับตำแหน่งอื่น
เออมันก็ต้องแข่งกันแต่อ่ะอันนี้ไอดอลผมด้วยผมก็ขอเชียร์หน่อยละกัน
ครับ
ผมก็โหวตคนนี้ไปเหมือนกันนะฮะ
อ่า
ผู้รักษาประตูมาคนเดียวทีนี้ไปดูกองหลังครับ โอ้โห ต้องบอกว่ากองหลังปีนี้ได้รับการเสนอชื่อเยอะมาก เอากองหลังเนี่ยเจ็ดคนเลยทีเดียว เริ่มจากโทนี่อดัมส์ก่อนนะครับ เจ้าของฉายามิสเตอร์อาร์เซนอลสุดยอดผู้นำเกมรับนะฮะ ที่ช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นัด คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สอง สมัย เล่น สองร้อยห้าสิบห้า นัดทำ สิบสอง ประตู แล้วก็มีหนึ่งในนั้นเนี่ยมีลูกยิงนัดชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ ซึ่งเป็นแมตช์ตัดสินทำให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปี เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ด้วย
อืมครับ
นะครับ คนต่อมาเนี่ยโอ้โห เรียกว่าเป็นตำนานครึ่งครึ่งครึ่งเลยนะฮะ ครึ่งหนึ่งสเปอร์
<laughs>
ครึ่งหนึ่งอาร์เซนอลโอ้โห
ครับสองทีมลอนดอนนะ
ตอนย้ายมา ตอนย้ายมานี่เดือดมาก
เออ
ย้ายมาแบบจากสเปอร์มาอยู่กับอาร์เซนอลดราม่าหนักมากครับ แต่ต้องยอมรับว่าเขาเจ๋งจริง โซลแคมเบลนะครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สอง สมัย ประสบการณ์พรีเมียร์ลีกเหลือล้นนะฮะ เล่นทุกทีมรวมกันในลีกเนี่ย ห้าร้อยสาม นัด ทำไป หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คลีนชีท โมเมนต์ที่น่าจดจำที่สุดก็คือเป็นตัวหลักอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายปี
อืม
สองพันสาม สองพันสี่
เก่งจริงครับ
เก่งจริงนะครับ คนต่อมาก็ลูกครึ่ง แอชลีย์โคลนะครับ
<laughs>
คนนี้ก็โหดทั้งเวอร์ชั่นอาร์เซนอล
เออ
โหดทั้งเวอร์ชั่นเชลซีนะครับ คว้าแชมป์ไปถึง สาม สมัย ลงสนามทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า นัดทำไป หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คลีนชีท จุดเด่นของแอชลีย์โคลก็คือเป็นฟูลแบ็กที่เด่นทั้งรุกและรับ ท่าไม้ตายหลักของเขาคือการสกัดบอลจากเส้น
อืม
ตอนอยู่อาร์เซนอลก็อยู่ยุคไร้พ่ายนะ มาอยู่เชลซีก็ยุครุ่งเรืองได้แชมป์เป็นว่าเล่นเหมือนกันนะฮะ
เออ
แล้วก็มีจอห์นเทอร์รี่ครับ โทนี่อดัมเนี่ยมิสเตอร์อาร์เซนอลใช่ไหมจอห์นเทอร์รี่เนี่ยเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกใช้คำว่ามิสเตอร์เชลซี
อ่า
นะครับ เล่นไป สี่ร้อยเก้าสิบสอง นัด ยิง สี่สิบเอ็ด ประตู เป็นกองหลังที่ยิงเยอะสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกนะ
อือหือยิงเยอะนะ
แต่อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่นับแอชลีย์ยัง คือแอชลีย์ยังตอนนี้ถ้าเกิดคุณไปดูในเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเป็นกองหลังที่ยิงเยอะสุด
เขาเป็นเปลี่ยนตำแหน่งมา
แต่ก่อนเขาเป็นปีกไง
เออ
แล้วเขาเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นฟูลแบ็กระยะหลังนะครับ แล้วก็กัปตันทีมจอห์นเทอร์รี่เนี่ยทำไป สองร้อยสิบสี่ คลีนชีทคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย แล้วก็เคยได้ พี เอฟ เอ อีกหนึ่งสมัยด้วย
เอาจริงๆมันก็ควรติดทุกคนนะ เลือกยากมากใน สี่ คนนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้คะแนนโหวตเยอะสุด
มีอีก สาม คนกองหลัง
กองหลังยังมีเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมีทั้งหมด เจ็ด คนนะริโอเฟอร์ดินานด์ครับ
ใช่
ก็โอ้โหคนนี้แจ้งเกิดกับลีสนะ แต่ว่าย้ายมาอยู่กับนี่เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่ไหนอะคู่อริ มาเล่นให้กันเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ย้ายทีมเป็นค่าตัวสถิติโลกในตำแหน่งกองหลังด้วย
ใช่
ลงสนาม ห้าร้อยสี่ นัดครับ เก็บไป หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า clean sheet ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก หนึ่ง สมัย เป็นกองหลังแบบยุคดั้งเดิมนะที่ได้รับการยกย่องว่าทันสมัยที่สุดในยุคนั้นเลย
อืม
นอกจากจะเล่นเกมรับดีแล้วครับ นี่การออกบอลด้วยเท้านี่ถือว่าเป็นระดับต้นๆ เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ คือถ้าพูดถึงกองหลังแมนยูผมว่าต้องมีชื่อของริโอติดหนึ่งในนั้น
ไอในเนื้อหาผมเขียนจำนวนแชมป์ไปผิดจริงๆไม่ใช่หนึ่งสมัยจริงๆเป็นหนึ่ง
ครับผม อ่ะขออภัย
สอง สาม สี่ ห้า หกสมัยครับ
หก สมัย
หกสมัยนะ
อ่ะตกไป ห้า ขออภัยนะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
ขออภัยครับ
หก สมัยด้วย
อืม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของวงการ
ใช่
นะครับ คนต่อมาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นคู่หูของเขานี่แหละ
ถูกต้องเลย
เนมันยาวิดิชครับ ก็ลงสนามไป สองร้อยสิบเอ็ด นัด เก้าสิบห้า clean sheet ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับ ห้า สมัย จุดเด่นคือลูกกลางอากาศครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่โอ้โหโหม่งเทพที่สุดในตอนนั้น แล้วพอยืนจับคู่กับริโอ คนหนึงโหม่งดี คนหนึงเล่นบอลด้วยเท้าดี
ใช่
ลงล็อกเลยครับ นี่คือ partner ที่น่าจะดีที่สุดของแมนยูช่วงหนึ่งแล้ว
ผมว่าเป็นระดับหนึ่งใน partner ดีสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกได้เลยนะ
ถูกต้องนะครับ และอีกคนนึงครับแมนยูก็ส่งเข้าประกวดอีกนะตอนนี้เราได้เห็นฝีปากของเขาแล้ว <laughs> แต่ฝีเท้าเนี่ยเราเห็นมาก่อนแล้วนะครับ แกบรีเนวิลครับ แบ็คขวาเด็กปั้นของแมนยูเล่นไป สี่ร้อย นัดครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด clean sheet นะ แล้วก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แปด สมัย
เขาอยู่มาก่อนลีโอไง
คืออยู่มาตั้งแต่เด็กอะนะครับ ตั้งแต่ทีมเยาวชนน่ะอาจจะแบบไม่ได้มีสไตล์การเล่นที่หวือหวาครับ แต่ว่าก็ได้รับความคำชมเรื่องของระเบียบวินัย
อืม
นะอยู่กับทีมนาน แล้วก็ความเป็นมืออาชีพ รักษาระยะของตัวเองได้ เป็นตัวหลักตลอดก็ไม่แปลกที่จะมีชื่อติดเข้ามา
ใช่โหกองหลัง เจ็ด คนนะ
เลือกยังไงอ่ะ
เยอะมากเอาไปดูกองกลางหน่อยนะครับ
เออ
กองกลางเนี่ยปีนี้ถูกเสนอชื่อเข้ามา สอง คน
ครับ
คนแรกคือยาย่าตูเร่นะครับ ย้ายจากบาร์ซ่ามาอยู่กับแมนซิตี้แล้วก็เล่นเทพทันที ลงสนามไป สองร้อยสามสิบ นัด หกสิบสอง ประตู สามสิบสอง แอสซิสต์ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สาม สมัย แล้วก็มีฤดูกาล สองพันสิบสาม สิบสี่ เนี่ย ยาย่าตูเร่เนี่ยยิงในลีกไป ยี่สิบ ประตูนะ
กองกลางนะ
กองกลางนะ ทำให้เขากลายเป็นมิดฟิลด์ที่ยิงต่อซีซั่นเยอะที่สุดเป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกด้วยต่อซีซั่นยิง
ครับ
ยี่สิบ ลูกนี่คือไม่ธรรมดา
คือจากมิดฟิลด์ตัวรับอะ
ใช่
ค่อยๆขยับไต่ไต่ไต่
ถูก
position ขึ้นไปเรื่อยๆเออ
จากเบอร์หกสู่เบอร์แปด บางนัด
เป็นเบอร์สิบ
เป็นเบอร์สิบนะฮะ โห เรียกว่าเป็นรถถังเวอร์ชันพรีเมียร์ลีก
แล้วก็เป็นนักเตะที่พยายามจะย้ายหนีเป๊ป สุดท้ายก็เจออยู่ดี แล้วก็ต้องย้ายหนีอีก
โชคชะตาบรรจบกัน อีกคนหนึ่งคือไมเคิลคาริกนะครับ ย้ายจากสเปอร์เพื่อมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผ่านการลงสนามไป สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นัด ทำไป ยี่สิบสี่ ประตู สี่สิบ แอสซิสต์
โอ้
คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัยครับ เป็นมิดฟิลด์สไตล์ยืนต่ำผ่านบอล เป็น Deep Lying Playmaker
อืม
คอยคุมจังหวะแดนกลางจนได้รับการยกย่องนะว่าสไตล์แบบนี้กับนักเตะอังกฤษเนี่ยหายาก
หายากมากนะคือผมว่า
อืม
คาริกเป็นหนึ่งในคนที่เวลาเราเราพูดถึงคาริกเนี่ยมันจะมีชื่อของบุสเกตที่โผล่ขึ้นมานะเพราะว่าสองคนนี้ผมว่าแบบอยู่
อืม ครับ
tier เดียวกันเก่งเหมือนกันนะอ่ะนี่คือกองกลางครับก็เลือกยากอีกแล้ว
อือฮึ ยาก
นะทีนี้ครับมาดูกองหน้ากันบ้างนะก็มีติดเข้ามาเนี่ยห้าคนด้วยกัน
อืมอืม
นะครับใน list ของ Hall of Fame นะเอาคนแรกก่อนครับแอนดี้โคนะลงสนามไป สี่ร้อยสิบสี่ นัดครับยิง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตูกับ เจ็ดสิบสาม แอสซิสต์
อืม
คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัยนะครับ ฟอร์มเนี่ยเคยเทพตอนอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูไปซื้อมาประสบความสำเร็จมายืนคู่กับดไวท์ยอร์ก
อืม
นะครับพาทีมคว้าแชมป์มากมายนะแล้วก็ปีที่เป็นทริปเปิลแชมป์ครับปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นี่ก็เป็นปีสร้างชื่อของเขาเลย
เขาเรียกกันคู่หูยอโค
อ่าแล้วโหดทั้งคู่นะ
อืม
คนต่อมาครับเจอร์แมนเดโฟครับอาจจะแบบไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่สถิติโหดมากเป็นตัวหลักของทีมครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก นัดในพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประตูกับ สามสิบสาม แอสซิสต์จุดเด่นครับการจบสกอร์เฉียบขาดเล่นดีที่สุดครับสมัยอยู่กับสเปอร์แล้วก็การยืนระยะคงเส้นคงวาแขวนสตั๊ดในวัย
อืม
สี่สิบ ปี
โอ้โห
นี่ถือว่าอยู่ยาวคงกระพันมากๆนะครับแล้วผมว่าคือใครที่เล่นสเปอร์ใครที่เล่นฟีฟ่าแล้วจับสเปอร์นี่คือตัวทีเด็ดเลยนะ
อืม
หูเร็วจัดๆเออตอนเล่นวินนิ่งเนี่ย
คมตัวเล็กแต่คมครับ
นะครับอีกคนนึงครับเลสเฟอร์ดินานด์ครับสไตล์ก็ไม่ต่างจากเดโฟอาจจะไม่ได้ค่อยได้แชมป์แต่ว่ายิงเยอะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าประตูจากสามร้อยห้าสิบเอ็ดนัดแล้วก็สี่สิบเก้าแอสซิสต์นะเด่นสุดเนี่ยตอนอยู่กับนิวคาสเซิลหนึ่งปี เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกนะแล้วก็ยิงในลีกไปยี่สิบห้าประตูปีนั้นเนี่ยคว้านักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ด้วย
อืม
นะครับคนต่อมาร็อบบี้ฟาวเลอร์ the God ของ liverpool นี่แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่มาไทยบ่อยๆ
บ่อยมาก
<laughs> นะก็มีสัมพันธ์กับเมืองทองนะครับอาจจะไม่เคยได้แชมป์ลีกนะแต่ว่าลงสนามเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเก้านัดก็ยิงไปหนึ่งร้อยหกสิบสามลูกเคยเป็นเจ้าของสถิติแฮตทริกเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับสี่นาทีสามสิบสามวินาที
โคตรเร็ว
นี่เร็วมากนะตอนปีเก้าสิบสี่ตอนเจออาร์เซนอลแต่ว่าโดนซาดิโอมาเน่ครับทำลายไปแล้ว
อืม
นะอันนี้ก็เหมาะเหมาะสมกับในยุคสมัยที่เขาเป็นตัวหลักของ liverpool
ครับ
อีกคนนึงครับไมเคิลโอเว่นครับดาวยิงมหัศจรรย์นี่หน้าเด็กตลอดกาลนะครับของ liverpool สามร้อยยี่สิบหกนัดหนึ่งร้อยห้าสิบประตูสามสิบเอ็ดแอสซิสต์ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับ liverpool แต่ว่าไปได้ <laughs> ตอนอยู่กับแมนยูอันนี้ก็โอ้ดราม่า
ดราม่าเลยนะ
ดราม่าหนักเลย
เออ
นะครับได้รองเท้าทองคำสองสมัยแล้วก็ได้บัลลงดอร์ด้วยนี่ที่เขาชูอยู่นะครับตอนปี
อืม
สองพันหนึ่ง นั่นเอง
ครับผม
นะคือกองหน้าเนี่ยอาจจะแบบต้องโฟกัสคนที่เคยได้แชมป์ก่อนไหม
เห็นด้วย คือเอาจริงๆที่ผ่านมา พวกกองหน้าตัวท็อปมันเข้าไปหมดแล้วนะ อองรี
ใช่
รูนี่ อลันเชียเรอร์กุนอาเกโร
เออ
ดร็อกบา
ก็จะมีแชมป์ทุกคน
ส่วนใหญ่
ครับ คือถ้าใน ห้า คนนี้ถ้าให้ผมต้องเลือกก่อน คือเราไม่รู้หรอก มันมาจากคะแนนโหวต แต่ถ้าให้ผมต้องเลือกผมเลือกแอนดี้โคกับโอเว่นก่อน
อืม โอเว่นมันมันมันมีบัลลงดอร์ด้วยไง
บัลลงดอร์อ่ะ ใช่ใช่อืม
ก็ค่อนเอาทีนี้ คือถ้าเกิดเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกไม่ได้บอกผิดนะ คือเลือกอัตโนมัติ สอง แล้วก็ให้โหวตสาม
อืม
สาม คนขวัญเลือกใคร
ทุกตำแหน่งเลยใช่ไหม
ทุกตำแหน่งรวมกันจาก สิบห้า คนเนี้ย
ผมเอาปีเตอร์เช็คก่อนเลยหนึ่งคน
อืม
คนต่อมาผมเอาจอห์นเทอร์รี่
อืม
นะครับ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ย เลือกยากอย่างที่บอกว่าผมอาจจะเอาแอนดี้โคถ้าต้องเลือกนะ ที่เหลือก็อาจจะติดอัตโนมัติเพิ่มไปอีกสองคน
อืม ครับ ถ้าให้เลือกสามคนนะ ขอเอาลำเอียงคนหนึ่งก่อนแล้วกันไอดอลผมปีเตอร์เช็คแต่จริงๆปีเตอร์เช็คก็คู่ควรอยู่แล้ว
มาได้ อ่าได้ ก็คู่ควรโก
อยู่ที่ว่า
ติดขึ้นมาคนเดียวอ่ะ
จริงๆอ่ะ ตอนที่จัด Hall of Fame ปีแรกไม่มีชื่อติดเพราะอะไรรู้ไหม ตอนนั้นไปลงทะเบียนกลับมาเป็นโกมือสี่
อ๋อ ยังมีสถานะเป็นนักเตะอยู่
ก็เลยไม่ติดการเสนอชื่อปีแรก
อ๋อเข้าใจ
นะครับ ช่วงที่เขาให้โหวตกันเยอะๆ คนที่สองเนี่ยผมขอเอาเป็นกองหลัง คือมันเลือกยากมันเก่งทั้งนั้นกองหลังนี่คือตัวท็อปหมดเลยอะใจผมอยากจะกดจอห์นเทอร์รี่เพราะผมรักเขามาก
ยากมาก
แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ย ผมว่าถ้าวัดจากคะแนนโหวตเนี่ย จอห์นเทอร์รี่ไปเสียเครดิตตรง
เรื่องเรื่องข้างนอกใช่ไหมอ่าอ่า
เรื่องเวมบริดจ์ไงเออบางทีแบบคนอาจจะสมมติถ้าไม่ใช่แฟนเชลซีเป็นแฟนทีมอื่นที่ไม่ใช่แฟนแมนยูแฟนอะไรพวกเนี้ย
อาจจะไม่โหวต
มาโหวตเนี่ยอาจจะไม่ได้กดเขา
อ๋อ
แม้เขาจะคู่ควรก็ตาม จริงๆผมว่าอนาคตก็ติดแหละ แต่อาจจะยังไม่ใช่ปีนี้
อืม
กองหลังผมอาจจะเลือกเป็น อาจจะให้แก๊งแมนยูแล้วกัน
เออเฟอร์ดินานด์ไหม
อาจจะเฟอร์ดินานด์เออ
เออเฟอร์ดินานด์ก็ได้นะ
กองกลางนี่ก็ท็อปทั้งคู่แต่ผมแต่ผม
<laughs>
ผมอาจจะให้เป็นโอเว่นแทนนะกองหน้า
อ่าได้บัลลงดอร์นะ
เพราะว่า มันมันลงดอนะเออของผมก็เลยให้เป็นปีเตอร์เช็ค
เออ
ริโอ แล้วก็ไมเคิลโอเว่น
เออก็ได้นะแต่สุดท้ายเราคิดว่าในบรรดา list ที่มีมาเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะติดแต่ผมว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ติด
อืม
ไอ้อย่างเนี่ยเดโฟอย่างเงี้ยเลสเฟอร์ดินานด์อย่างเงี้ยผมว่าอาจจะ
อืม
อาจจะไม่ติดนะอาจจะไม่ติดแต่ว่ามีชื่อเสนอเข้ามา
เห็นด้วย คือจริงๆรายชื่อพวกนี้ผมว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ติดอยู่ที่ว่าจะเป็นปีไหน
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็มีประกาศปีละครั้งปีละครั้งปีละครั้งและแล้วมีรางวัลที่แบบบางทีเลือกกันมาเองจากฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกก่อนด้วย
อืม ใช่นะครับอ่ะ
แต่ละคนก็ยอดเยี่ยมทั้งนั้นได้การเสนอชื่อเข้ามาแบบนี้นะครับแฟนรายการโหวตได้นะลองลองบอกดู
ถูกต้องนะเดี๋ยว โหวตได้ร่วมคอมเมนต์มาเอาทั้งสามชื่อแล้วเดี๋ยววันประกาศจริงๆเราน่าจะได้รายงานใน Half Time
ต้นเดือนพฤษภา
ใช่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันนะอันนี้คือ special ของ Half Time ในวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็เจลีกครับมอบโอกาสสุดล้ำค่าพาสี่นักเตะยอดเยี่ยมจากการแข่งขันฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีเจลีก Youth Challenge Thailand นะครับบินลัดฟ้าไปทำกิจกรรมเจลีก Young Star Challenge ที่ญี่ปุ่นนะฮะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมษายนนี้ไปรับประสบการณ์ชมฟุตบอลเจลีกนะครับเชียร์เจชนาทิพย์คาวาซากิฟอนตาเล่เจอกับอุระวะเรดไดมอนด์นะฮะแล้วก็ไปทำกิจกรรมกับเหล่านักเตะเยาวชนญี่ปุ่นด้วยมี influ จากไทยไปสองคนนั่นเองนะครับก็มีกิฟจังนะฮะเจ้าของเพจแคนดิดคิดนะฮะแล้วก็มีตูเต้เจ้าของเพจตูดูบอลไทยรอติดตามชมรายการสิทธิพิเศษสี่ตอนได้ทางทุกช่องทางของ Siamsport ได้เลยนะครับ
ครับผมอ่ะแล้วก็กลับมาพบกับพวกเราได้นะครับ ช่วงวันสงกรานต์แบบนี้ก็จะเป็นเทป special
ใช่
นะครับใครเดินทางไปไหนไปต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวที่ไหนก็ขับรถเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้ปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอแบบสดๆเนี่ยก็คือวันจันทร์
อืม ครับ
นะ สิบเจ็ด เมษายนนะครับวันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนจัดเต็มโลกลูกหนังคัดสรรข่าวสารน่าเชื่อถือส่งตรงถึงมือท่านผู้ชมไว้เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ